สวัสดีตอนบ่ายค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาหมักไก่แล้วนะคะ แล้วก็กำลังเตรียมชั่งแป้งนะคะ แป้งนี้เราชั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้แป้งอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ แป้งที่เราใช้อยู่ก็นี่นะคะ เป็นแป้งทอดกรอบตา ยู เอฟ เอ็ม ค่ะนะคะ เราใช้อยู่ยี่ห้อเดียวเลยนะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการชั่งน้ำตาลทรายนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายก็ใส่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต่อไก่
ห้ากิโล
จ้ะ นี่ค่ะ ก็ชั่งไปเลย สูตรนี้ไก่มันจะนัวพอดีเนาะ
หน่วยพอดีหน่วยพอดี ลงตัวเป๊ะ
นี่ค่ะ พอเราชั่งได้แบบนี้แล้วเราก็เอามาเทใส่ในแป้งเลย แล้วก็อะไรอีก
รสดีรสดีไก่
รสดีไก่นะคะ
รสดีไก่ที่
สูตรหมักไก่ของเราก็ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อย ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ก็เป็นรสดี รสดีก็ใส่ ใส่ ใส่ที่เท่าไหร่
ใส่ที่หกสิบกรัม
หกสิบกรัมพอนะคะ ต่อไก่ห้ากิโล ถ้าใครหมักน้อยนะคะ หมัก หนึ่งกิโลหรือสองกิโลก็ให้ไปหารสูตรเอานะคะ ก็รสดีไก่ก็ใส่ไปเลยนะคะ
ออกมาเลยซื้อขาย
สูตรหมักไก่ของเราก็ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวใส่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยกรัม
ค่ะ ซีอิ๊วขาวก็หนึ่งร้อยกรัมนะคะ เราใช้วิธีชั่งตวงนะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำนะคะ รสชาติจะได้อ่าออกมาได้เหมือนเดิมทุกวันนะคะ รสชาติไม่ผิดเพี้ยนนะคะ ถ้าเราใช้วิธีกะบางทีอาจจะน้ำหนักมือในแต่ละวันอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เราก็เลยใช้วิธีการชั่งตวงเอานะคะ นะคะ ถ้าเกิดใครหมักอ่าน้อยกว่าห้าโลนะคะ เพื่อนๆก็ไปหารสูตรเอานะคะ พอได้ซีอิ๊วขาวนี้เราก็เทลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เหลือน้ำปูนใสอีกอย่างหนึ่งนะคะ แป้งครึ่งกิโลหรือห้าร้อยกรัมนะคะ เราก็จะใช้น้ำปูนใสอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ พอเราตีออกมาแล้วความเหลวของแป้งก็จะพอดีเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีกิโลนะคะ ไม่มีกิโลที่แบบว่าไว้ชั่งแบบนี้นะคะ ก็ให้ทำง่ายๆเลยนะคะ นะคะ ให้ทำง่ายๆเลย ให้ใช้ช้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือถ้าเราหมักไก่หนึ่งกิโลเราก็สามารถตักเครื่องปรุงให้เต็ม อ่า ช้อนแกงนี้พอดีนะคะ แล้ว อ่า ไก่หนึ่งกิโล น้ำตาลทรายก็ประมาณหนึ่งช้อน เท่าไหร่นะ สองช้อนแกงใช่ไหม ถ้าไก่หนึ่งกิโลก็น้ำตาลทรายสองช้อนแกงนะคะ แล้วก็
น้ำตาลทรายสามสิบกรัม
รสดี รสดีไม่ใช่ในกรณีที่เขาไม่มีกิโล
อ๋อ
ที่เราต้องใช้แบบว่าเราไม่มีกิโลเราใช้ช้อนแกงแบบนี้ ไก่หนึ่งกิโลเราก็จะใช้อยู่ที่ อ่า สองช้อนแกงนะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลทราย ถ้าเป็นรสดีก็หนึ่งช้อนแกงนะคะ แล้วก็ อ่า ซีอิ๊วขาวเราก็ใช้อยู่ที่สองช้อนแกงนะคะ แล้วก็ อ่า แป้งก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็น้ำปูนใสก็ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็นำมาตีรวมกันนะคะ พอเราตีส่วนผสมรวมกันได้แล้ว เราก็จะนำ อ่า ตัวแป้งตัวเนี้ยไปหมักไก่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมน้ำปูนใสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปูนใสนี้เราก็นำไปแช่เย็นนะคะ ก็เป็นน้ำปูนใสแบบแช่เย็น
จะไปทำให้ใส่
เราก็เอามา ผสมกับแป้งตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ไก่
พอกันพอกัน
กรอบและนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่เป็นไรใส่ไปเลย ใส่ได้ เพราะว่าเรา ตวงได้พอดีแล้วนะคะ ค่ะ ส่วนตอนเช้านะคะ เวลาเราทอดแป้งที่เราใช้คลุกไก่นะคะ ก็เพื่อนๆก็ยังสงสัยกันอยู่ว่าใช้แป้งตัวไหนเนี่ยนะ นี่นะคะ ใช้แป้งตัวเดียวกันเลยค่ะนะคะ ทั้งหมักทั้งคลุกไก่ทอดตอนเช้าก็คือใช้แป้งตัวเดียวกันเลยนะคะ
นี่ ขั้นตอน
ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการตีแป้งนะคะ ตอนนี้ข้าวมันไก่หน้ามอเก็บร้านเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมีเวลามาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ ค่อยๆดูไปด้วยกันนะคะ ว่าข้าวมันไก่หน้ามอมีวิธีหมักไก่นะคะ ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ขั้นตอนในการตีแป้งนะคะ อ่า เราจะใช้เครื่องตีนะคะ ให้ส่วนผสมต่างๆมันละลายเข้ากันนะคะ ตัวแป้งก็ ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปหมักไก่ ตอนนี้เราก็ตีแป้งได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะของความ เหลวของแป้งก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะนำแป้งที่เราตีได้ในตอนนี้นะคะ เอาไปหมักไก่ ไป เดี๋ยวไปหมักไก่กันเลยค่ะ นะคะ เราก็นำแป้งที่ได้เอามาเทใส่กับไก่เลยนะคะ ไก่ที่เราหมักในวันนี้ก็เป็นส่วนของสะโพกนะ เราแล่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาเทใส่ไปเลย ก่อนจะหมักก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็หมักไก่จนเข้าที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คน คลุกเคล้าให้มันเข้ากันจนได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง จากนั้นเราเอาฝามาปิดแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เตรียมสำหรับทอดในวันพรุ่งนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการหมักไก่ของข้าวมันไก่หน้ามอค่ะ พรุ่งนี้เช้าเราก็นำไก่ที่เราหมักไว้ในคืนนี้ออกมาทอดได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทอดเราก็ต้องเอามาตั้งไว้ให้คลายความเย็นก่อนค่ะ ไปกันเลย